ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ ถอนเงินจากบัญชีออมทรัพย์เพื่อฝากเข้าบัญชีกระแสรายวันสำหรับเช็คที่จ่ายให้บริษัทต้าเหว่ย เช็คเลขที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง ยอดเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท และบริษัทโซน่าเลขที่เช็คเลขที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ ยอดเงิน สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ค่ะ เราจะมาที่ระบบโปรแกรมนะคะ จะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ แล้วกด Workflow นะคะ จากนั้นที่ลงรายวันค่ะ สมุดรายวัน จี เจ นะคะ รายวัน สมุดรายวันทั่วไปกดโอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกดเพิ่มค่ะ ค่ะ เราจะมาวันที่ลงบัญชีนะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ จี เจ แล้วก็ไปที่รายละเอียดนะคะ เป็นฝากเงินค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่รหัสบัญชีนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเรียก เราจะเลือกเงินฝากกระแสรายวัน รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง แล้วกดเลือกนะคะ แล้วก็ไปที่จำนวนเดบิตนะคะ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า ค่ะ นี่ค่ะ บัญชีเราก็ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง ค่ะ กดเลือกค่ะ แล้วก็ไปใส่เครดิต สี่สามสามห้า ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็น สี่หมื่นสามพันสามร้อย ตรงนี้ขอแก้นิดนึงนะคะ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็น สี่หมื่นสามพันสามร้อย สามสิบห้า เหมือนกันค่ะ สี่หมื่นสามพันสามร้อย สามสิบห้า นะคะ ค่ะ แล้วจาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ เอฟ เจ็ด Link ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ ไปที่ รายการสุดท้ายนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ประเภทเอกสารจะเป็น ที อาร์ ดับเบิลยู ค่ะ ใส่จุด Enter นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ เอกสาร วัน ที่ลงเอกสารนะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ หมายเหตุก็คือถอนเงินนะคะ มูลค่าเงินก็จะเป็น สี่หมื่น สามพันสามร้อยสามสิบห้า ผ่านบัญชีธนาคาร ใส่จุด Enter นะคะ เลือกไปที่ บัญชี ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ เสร็จแล้วจับคู่เป็นรหัสบัญชีนะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราก็จะเลือกบัญชี ศูนย์ เงินฝากออมทรัพย์ค่ะ จากนั้นก็กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ และที่รายการสุดท้ายเดิมนะคะ กดเลือก ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก ที อาร์ ดี นะคะ ฝากโดยการโอนค่ะ กดเลือกนะคะ แล้วก็ ไปที่ เอกสาร ลงวันที่ ยี่สิบสาม ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไปที่หมายเหตุนะคะ เขียนว่า ฝากสำหรับเช็คจ่ายค่ะ ฮาร์ดนะคะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่งค่ะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ค่ะ จากนั้นก็กด Enter ค่ะ มูลค่า บัญชีผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ แล้วเลือกเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นมูลค่า ก็จะ ขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ เราก็กดบันทึก เอฟ สิบ ค่ะ แล้วก็กด Save All ค่ะ กด Yes ค่ะ การสอนน้ำหนักแผนกเก็บไม่ได้ รายการที่สองนะคะ เราจะไป วัน วันที่ Measure ตรงนี้นะคะ จะเป็น ห้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ แผนกตรงนี้ใส่ อ่า ต่อไปก็ ลองบันทึกนะคะ แล้วกดออกเลยค่ะ